สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับผมและสวัสดีคุณน้องๆหนูด้วยนะครับที่กำลังดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับผมมาพบกันอีกแล้วนะครับกับพี่เอกนะครับวันนี้นะครับพี่เอกมีโปรโมชั่นมาแนะนำต้อนรับวันเด็กแห่งชาตินั่นเอง เป็นโปร FARM KIDZ Collection นะครับโปรโมชั่นของเราจัดตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม จนถึงวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เท่านั้นนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดซื้อสินค้าครบ ห้าร้อย บาทขึ้นไป รับฟรีทันที สีเทียน FARM KIDZ นั่นเองนะครับผมและสำหรับลูกค้าท่านใด ซื้อสินค้าครบ เจ็ดร้อย บาทขึ้นไป รับฟรีชุดจิ๊กซอว์ไม้คำศัพท์ของ FARM KIDZ นั่นเองนะครับและสำหรับลูกค้าท่านใดซื้อสินค้าครบ หนึ่งพัน บาท และก็รับฟรีไปเลยชุดดินน้ำมันของ FARM KIDZ นั่นเองนะครับผมและสำหรับลูกค้าท่านใดที่ยังไม่มีบัตรสมาชิก ซี เอ็ด Card นะครับเราแถมบัตรสมาชิกให้ลูกค้าฟรีด้วยนะครับอ้าวอ้าวยังไม่จบนะครับสำหรับน้องๆหนูๆนะครับซื้อหนังสือเด็กและของเล่นเสริมทักษะนะครับผมชิ้นที่สองขึ้นไปเราลดให้ทันที สามสิบเปอร์เซ็นต์ เฉพาะสินค้าที่ร่วมรายการเท่านั้นนะครับยอดซื้อสินค้าหลังหักส่วนลดแล้วนะครับยกเว้นสลิปบัตรเติมเงินสินค้าจองสินค้าที่ได้รับส่วนลดกรณีพิเศษและการชำระค่าบริการต่างๆนะครับอันนี้เราไม่ร่วมนะครับแล้วมาพบกันนะครับวันที่หนึ่งนี้นะครับบ๊ายบายครับสุขสันต์วันเด็กครับ สวัสดีครับ